มาเปิดไพ่ดูหัวข้อสนุกสนุกกันดีกว่านะคะ นานแล้วไม่ได้เปิดหัวข้อนี้คือการมีคนแอบส่องคุณหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวดูกันมีคนแอบส่องคุณหรือเปล่านะ อืม <laughs> มีคนแอบส่องแล้วมี คนคนนั้นนะเหมือนแบบว่า เขา เขากำลังจะล้มเลิกไปจากคุณแล้วล่ะ อืม เหมือนแบบว่า เหนื่อยละในการตามในการติดตาม อืม เดทออกมาเลยยังไง ดูใบนี้สิ อืม จากที่เคยคบค้าสมาคมกัน จากที่เคย ร่วมแรงร่วมใจกัน สังสรรค์กัน หรืออยู่ในที่ทำงานเดียวกัน หรือเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อน จิตมิตรสหายเพื่อนสนิทน่ะหรือคนที่เคยร่วมหุ้นร่วม ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำมาหากินในการปาร์ตี้สังสรรค์ที่เคยมาเพื่อนเก่าอะไรประมาณนี้เนาะ อืมเหมือนเขาว่าเหมือนตอนนี้คุณขาดการติดต่อกันนะ เหมือนขาดการติดต่อกันอะ อืมแล้วยังไงอีกนะ <laughs> เออเขาคิดเสมอว่าอะไรนะว่าวันหนึ่ง ถ้าเขามีเงิน ถ้าเขารวยขึ้นมาเมื่อไหร่อะ เขาจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งเมื่อนั้นแหละเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ อืมคนคนนี้เหมือนแบบ เขาเขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้อ่ะ เพียงแต่ ตอนนี้เขาขาดการติดต่อ อืม แล้ววันหนึ่งเขาจะกลับมา เขายังคิดถึงนะในมิตรภาพเก่าๆ ในความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะ เขาก็คิดนะว่าวันหนึ่งที่เขา มีความโชคดี มีเงิน มีทรัพย์สินกินดีอยู่ดีขึ้นเนี่ย เขาจะกลับมาหาคุณนะ อืม ตอนนี้เขาอยากพักนะ เขาไม่อยากรับรู้โลกภายนอกอะ่ะ เขาอาจจะหยุด การใช้โซเชียลหรือว่า หรือว่าห่างๆไปอ่ะ อืม บางคนอาจจะไม่หยุดแต่ห่างๆไปเขาเขาได้แต่จับตาดูจับตามองแบบ นิ่งๆอ่ะ อืม ไม่ไม่แสดงตัว เขาไม่แสดงตัว แต่เขาอยากนิ่งๆ อยากเป็นช่วงพักผ่อนของเขานะ อืมแล้วยังไงต่อนะ ใช่ล่ะค่ะ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมา พร้อมกับ ความขี้เล่นที่เขาเคยเล่นเนาะความที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะกลับมาต่อเมื่อเขาดีขึ้น อืมเขาจะกลับมา ที่เคยเป็นยังไงก็จะให้เป็นอย่างนั้นน่ะเขาจะกลับมาใหม่อีกครั้งกลับมาในรูปแบบของ เด็กๆกลับมาเริ่มต้นใหม่ อืม ในวันหนึ่งเขาคิดไว้นะว่าเขาจะกลับมากลับมาเริ่มต้นใหม่ อืม เขามีความมุ่งมั่นนะจะเก็บเงินสักก้อนน่ะจริงๆเพราะไพ่ออกมาไพ่เงินออกมานะ เออเขามีความมุ่งมั่นว่าจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเมื่อนั้นแหละเขาจะกลับมาช่วงนี้เขาขอห่างหายขอพักขอ ขอห่างๆจากโซเชียลไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ขอโฟกัสกับเรื่องเงินเรื่อง เรื่องทำมาหากินของเขาก่อน อืม เขาขอสร้างตัวตน เขาขอสร้างตัวตนของเขาให้ ให้ ให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการก่อนจริงๆอืม The Emperor เนี่ยคือ ความ มีลาภยศนะความที่ ตำแหน่งสูง The Emperor นี่ก็คือถ้าเปรียบเทียบ ในในหน้าไพ่นะคือเป็นไพ่ที่ใหญ่สุด ใหญ่สุดในในจำนวนไพ่ทั้งทั้งหมดแล้วนะคะคือความยิ่งใหญ่น่ะ คือตอนเนี้ย ที่เขาห่างหายไปจากคุณน่ะไม่ติดต่อ เพราะว่า เขาคิดไปสร้างเนื้อสร้างตัวในหน้าที่การงานหาเงินเก็บเงิน วันหนึ่งเขาจะกลับมา วันหนึ่งเขาจะกลับมา เขากำลัง โฟกัสกับเรื่องงาน เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ยังไงอีก เขามี passion เขามีความคิดความสร้างสรรค์ ช่วงนี้จริงๆแล้วเขาขอพัก เขาขอโฟกัสเรื่องงานเรื่องหาเงินอย่างเดียวเลย ขอบทสรุปนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหมบทสรุปอืมกระโดดออกมาเอาใบไหนดีไม่เอาดีกว่า ขอบทสรุป เขาจะกลับมาหาคุณไหม ยังก่อนนะ <laughs> ยังก่อน เขาขอใช้ความคิด ขอ ขอทำงานก่อน ขอโฟกัสในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานก่อน นะคะช่วงนี้รอไปก่อน ขออีกสักใบนะจะกลับมาหรือเปล่า วันหนึ่งเขาจะกลับมานะคะ แต่ช้าหน่อย เพราะว่าดูการขี่ม้าย่างๆช้าๆ ก็คือมาแบบ ขอให้เขาสำเร็จก่อนอะลุล่วงจุดประสงค์ของเขาก่อนนะ แล้วเขาจะกลับมานะคะ ดู ดูการถือถ้วย ดูการขี่ม้าของเขาเนี่ย เขาอยากจะกลับมาพร้อมชัยชนะของเขา สิ่งที่เขาโฟกัสไว้มุ่งหวังไว้ พร้อมความสำเร็จเงินทองทรัพย์สินนะคะ แล้วเขาจะกลับมา